เดี๋ยวเราจะมาคำนวณนะคะ เดี๋ยวจะชั่งไอตัวนี้ให้ดูนะคะ เอาแค่ตัวเดียวนะคะ จะคำนวณให้ดูแค่ตัวเดียวนะคะพี่ เดี๋ยวดิฉันจะชั่งนะคะ อันนี้คืออลูมิเนียม ติดเหล็กนะคะ หรือว่าคาบิวนะคะ ตัวนี้หนักอยู่ที่ สองโลสองนะคะสองโลสองขีดนะคะ ทุกคน สองโลสองขีดเดี๋ยวเรามาชั่งดูว่าเป็นเหล็กเท่าไหร่ เป็นอลูมิเนียมหนาเท่าไหร่แล้วจะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราพาทุกท่านมาแกะนี่ค่ะ อลูมิเนียมติดเหล็ก อันนี้เขาเรียกว่าอะไรของรถยนต์พี่
กาบิว
คาบิวนะคะ คาบิว บางตัวก็จะเป็นอลูมิเนียมติดเหล็ก บางตัวก็จะเป็น ตะกั่วติดเหล็กนะคะ ทุกคน ดูยังไงว่าเป็นตะกั่ว ดูยังไงว่าเป็นอลูมิเนียมนะคะ
นี่ก็เครื่อง
พี่ลี อันไหนเป็นอ่าตะกั่วคะ
เนี่ยแต่คง
ตะกั่วลองทุบให้ดูสิคะ
มันนวลนะกลัวประตูมันจะไม่แตกเนี่ยมันจะยุบยุบลงมาแบบนี้
เนี่ยค่ะ
แต่จากใต้ตาก็นั่นนะก็รู้ตัว
เนี่ยค่ะ ตะกั่วมันจะไม่แตกนะคะ มันจะยุบลงไปแบบนี้ แต่อลูมิเนียมมันจะแตกนะทุกคน ตะกั่วบางครั้งมันก็แตกเหมือนกันนะคะ แต่เนื้อมันจะเหนียวไม่เหมือนกันนะทุกคนนะ
หนุ่ม
อ่า ถ้าคนที่ มองรู้ก็จะรู้แหละ ลองสังเกตดูนะคะ ตะกั่วเวลาทุบเห็นไหมคะ มันบุบลงไปแต่มันจะมันจะเหนียวเหนียวอะค่ะ ตะกั่ว อืม แต่อลูมิเนียมมันจะกรอบๆนิดนึงนะคะ ทุกคน อ่า อันนี้เราบอกก่อนนะคะ เราซื้อมานานแล้วเนาะเนี่ยมันจะแตกแบบนี้นะคะ ทุกคน มันจะแตกง่าย แต่ตะกั่วเวลาทุบมันจะบี้ลงไป มันคือมันจะนิ่มค่ะ มันจะนิ่มแล้วมันก็จะบี้ลงไป ถามว่ามันแตกไหมมันก็แตกเหมือนกัน แต่ว่ามันจะ มันจะนิ่มกว่าตะกั่วค่ะ ตะกั่วมันจะมีความแข็งกว่านะคะ ทุกคน นะคะ มันจะแตกออกมาเป็นผงแบบนี้นะคะสำหรับอลูมิเนียม อลูมิเนียมจะมีความแข็งกว่า เห็นไหมคะ มันจะแตกออกแบบนี้ ส่วน ตะกั่วมันจะนิ่ม แล้วมันก็จะเวลาทุบมันก็จะยุบลงไป ก็สังเกตเอานะคะ แต่คน
เขาเรียกตะกัวแก๊งกันนะนี่
เขาเรียกว่าตะกั่วแข็งนะคะทุกคน ราคามันจะถูกกว่าอลูมิเนียมนะ เหมือนอลูมิเนียมอยู่ที่โลอ่าอลูมิเนียมหนาอยู่ที่ห้าหกสิบตะกั่วนี่โลแค่สิบสองบาทเองนะคะ ถูกกว่าเหล็กด้วยนะคะ บางครั้งเหล็กโลสิบสามสิบสี่ตะกั่วมันก็โลสิบสองบาทนะคะทุกคน ตอนนี้นะราคาของเรานะคะ ทุกคน เวลาดิฉันทำคลิปนะคะ เอาเอาราคาของดิฉันเป็นหลักนะคะ ราคาที่อื่นไม่รู้เนาะ ดิฉันก็จะคำนวณตามราคาของดิฉันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะบอกก่อนนะคะ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะนี่
กาบิว
คาบิวนะคะ คาบิวได้มาแบบนี้นะคะ พี่หลีจะซื้อในราคาที่ถ้าเป็นอลูมิเนียมนะคะ พี่หลีจะซื้อแพงกว่า เหล็กบาทหนึ่งนะคะ เหมือนซื้อเหล็กเหล็กราคาอยู่ที่สิบสองบาท พี่หลีจะซื้อ อลูมิเนียมติดเหล็กแบบนี้ซื้อแค่โลสิบสามบาทนะคะ ทุกคนเพราะเราต้องมาแกะเหล็กนะคะ โลสิบสามหรือใครจะซื้อเป็นราคาเหล็ก ถ้าร้านเขาขายก็โอเคนะคะ
นี่แหละคือ
อันนี้นะคะเป็นร้าน
มันแกไล่เรื่องกันแกยกจิก
ร้านที่พี่เขาซ่อมรถข้างบ้านเรานะคะเขาจะขายให้เราประจำเราก็จะให้ราคาเขาไปที่สิบสามบาทนะคะเพราะให้เขาแกะเองเขาก็ไม่แกะนะคะ ทุกคนพอเราซื้อเป็นราคาเหล็กเขาก็อ่าไม่พอใจนะคะ
มันไล่เรื่อง
ก็ต้องให้เหลือไปหนึ่งบาทนะคะ ทุกคน ให้เหลือไปหนึ่งบาทคือ เหล็กสิบสองซื้อโลสิบสามโอเคนะคะ ทุกคนต่อไปถ้าเป็นตะกั่วนะคะ เราต้องแยกชั่งนะคะ ถ้าเป็นตะกั่วแบบนี้นะคะ ตะกั่วติดเหล็กแบบนี้ร้านเขาอ่าร้านใหญ่ที่เราไปส่งอ่ะเขารับซื้อที่โลสิบสองบาทเราก็ซื้อที่โล อ่าแปดบาทเก้าบาทสิบบาทก็แล้วแต่เรานะคะทุกคนเอากำไรสองบาทสามบาทก็แล้วแต่เนาะอันนี้เวลาซื้อต้องแยกชั่งนะคะไม่ไม่ใช่ว่าเห็นเป็นคาบิลแล้วก็จะซื้อเหมารวมมาไม่ได้นะคะ ทุกคนทุกคนต้องดูด้วยว่ามัน
ของรถเครื่องนี่ต้องมาเป็นในนี่เป็นตะกัวไป
อ่าถ้าเป็นของรถเครื่องนะคะ ส่วนมากจะเป็นจะเป็นอ่า ตะกั่วนะคะ ทุกคนส่วนของรถยนต์ส่วนมากจะเป็นอลูมิเนียม แต่ก็มีบ้างนะคะ ที่เป็นตะกั่วต้องเวลาซื้อก็อ่า ตรวจสอบดูก่อนนะคะ ถ้าซื้อ มาในราคาที่อลูมิเนียมติดเหล็กให้มาแพงแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้กำไรนะคะ ทุกคนนะเดี๋ยวเราจะมาคำนวณนะคะ เดี๋ยวจะชั่งไอ้ตัวนี้ให้ดูนะคะ เอาแค่ตัวเดียวนะคะ จะคำนวณให้ดูแค่ตัวเดียวนะคะพี่ เดี๋ยวดิฉันจะชั่งนะคะ อันนี้คืออลูมิเนียม ติดเหล็กนะคะ หรือว่าคาบิลนะคะ ตัวนี้หนักอยู่ที่ สองโลสองนะคะสองโลสองขีดนะคะ ทุกคน สองโลสองขีดเดี๋ยวเรามาชั่งดูว่าเป็นเหล็กเท่าไหร่ เป็นอลูมิเนียมหนาเท่าไหร่แล้วจะได้กำไรเท่าไหร่ อ่ะ
แก
เนี่ย นี่สองโลสองซื้อมาเป็นเงินเท่าไหร่เดี๋ยวดิฉันจะคำนวณให้ดูท้ายคลิปนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมาดูพี่ลีแกะกันนะคะ ส่วนไอตัวที่เป็นอ่าตะกั่ว ตะกั่วแข็งนะคะ ทุกคน อย่าซื้อแพงนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันราคาถูกมากค่ะ ซื้อถูกกว่าเหล็กนะคะ ทุกคนอย่าไปซื้อซื้อราคาเหล็กก็ไม่ได้นะคะ บางครั้งเหล็กอยู่ที่สิบสี่สิบห้าแต่ว่าตะกั่วยังอยู่สิบสองสิบเอ็ดอยู่เลยค่ะ ตะกั่วแข็งนะตะกั่วนิ่มก็จะแพงขึ้นมาอีกนิดนึงแต่เขาเรียกว่าตะกั่วแข็งนะคะ ส่วนที่เป็นตะกั่วนะคะ เราจะไม่แกะนะคะ เราจะขายเป็นเหล็กไปเลยนะคะ ตะกั่วติดเหล็ก มันจะถูกนะคะ ทุกคนไม่แกะนะขายเป็นตะกั่วติดเหล็กนะคะโลสิบสองบาท ถ้าแกะออกก็ ไม่คุ้มค่ะ ตะกั่วต่อให้แกะตะกั่วเกี้ยงๆก็ห่างกันบาทสองบาทนะคะ ทุกคนไม่คุ้มนะคะ ที่เป็นตะกั่วเนาะ ไอ้ส่วนที่เป็นตะกั่วเราจะไม่พูดแล้วนะคะ จบแค่นั้นนะคะ เรื่องเป็นตะกั่วคือ ซื้อให้ถูก กว่าเหล็ก ไม่ต้องแกะขายเป็นตะกั่วแข็งเลยสำหรับเรา ส่วนอันนี้นะคะ เราจะมาแกะอลูมิเนียม ติดเหล็ก หรือว่าคาบิลรถยนต์นะคะ ก็เริ่มต้นจากการขันน็อตค่ะ มันจะมีน็อตเห็นไหมคะทุกคน บางครั้งไอ้สว่านมือนี่ก็ขันไม่ได้นะคะ เพราะมันแข็ง มันแข็ง บางตัวก็ขันได้ก็ดีไปค่ะ ครั้งมันก็ไม่ได้ แต่ถ้าเป็นไขควงมือแบบนี้สามารถเอาค้อนทุบได้ค่ะทุกคน พี่หลีก็จะถนัดแบบนี้มากกว่านะคะ เวลาแกะ
มาแกน้องแกของเดี๋ยวมันนวลๆแกหายแต่ของมันนี่เปล่าแกไม่ได้เลยแกงไปเอาลำไป
อืม มีคนให้แกะเครื่องรถยนต์ให้ดูนะคะ แกะไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อรถยนต์นะคะ ทุกคน ซื้อรถยนต์มันหลายเรื่องนะคะ ทุกคน
แล้วนอดบางทีมันลึก
รถยนต์เวลามีลูกค้าบอกขายให้เรา เราก็จะแบบว่า เราจะกินแค่ค่านายหน้าบอกบอกขายต่อค่ะ ค่านายหน้าเขาให้คันละหนึ่งพันค่ะ คันละหนึ่งพัน ถ้าคันเล็กๆเขาก็ให้ห้าร้อยค่ะ ค่านายหน้าเวลาเรา เวลาเราได้รถมาเราจะโทรไปบอกให้คนที่เขารับซื้ออีกทีหนึ่ง เขาก็มาซื้อเขาก็จะให้เราห้าร้อยพันหนึ่งแล้วแต่ เราก็เลยจะไม่ได้แกะนะคะทุกคน
ลึกนัด กาแกยี่สิบบาทคุ้มไหมเนี่ย
พี่ลีบอกคิดค่าแกะยี่สิบบาท ค่าแกะยี่สิบบาทคุ้มไหม นั่นแหละเขาซื้อแพงไม่ได้นะคะทุกคน ถ้ามีโอกาสถ้าใครซื้อก็ซื้อราคาเหล็กก็ได้ค่ะทุกคน เรามาได้ส่วนต่างจากที่เราแกะก็จริงอะ
อืม
แต่ว่ามันมันก็ต้องแกะครับทุกคน
มาเสียเวลาเวลาแกเนี่ย
ซื้อราคาเหล็กก็ได้ เหล็กสิบสองปกติเหล็กร้านใหญ่สิบสองเราซื้อเหล็กสิบบาทเราก็ซื้อเขาก็ สิบบาทเหมือนกันก็ได้ค่ะ
เวลาได้มีเนียมรูเรื่อยๆรูเรื่อยๆก็มาหกเจ็ดแปดสิบ
วิธีแกะก็คือขันน็อตนะคะ ทุกคนอาจจะถ่ายไม่ละเอียดนะ วิธีแกะคือขันน็อต จุดประสงค์ของเราคือมาคำนวณให้ดูนะคะ วิธีการแกะมันก็คือขันน็อตนั่นแหละค่ะ ขันน็อตแล้วก็ทุบๆๆไปตามสไตล์นะคะ ไม่มีอะไรมากมายเนาะ
แต่โน้ตมันเยอะนะนี่จ้ะ
อืมน็อตมันเยอะ
มันจุกจิกอย่างนั้นว่างี้ออกเกลียงต้องแกเกลียงแม่นวะ ก็ได้
ต้องแกะให้เกลี้ยงนะคะ ถ้าจะเอาอลูมิเนียม
นั่นนะ
อืมเนี่ยพี่หลีทิ้งไว้นานค่ะไม่ค่อยได้แกะหรอกค่ะ เพราะว่าไม่มีเวลา
มันไล่เรื่องอ่ะนี่แก ไม่เหมือนมีเนียมเหมือน โน้ตมา
เนี่ยค่ะขันขันทุบๆนะคะทุกคน ทุกคนซื้อราคาเหล็กก็ได้นะคะ ไม่ต้องไปซื้อแพงนะคะ พี่ลีต้องมาใช้ลูกหมูตัดด้วยนะคะ บางน็อตบางตัวเอาออกไม่ได้นะคะ ต้องใช้ลูกหมูตัดให้ให้มันหลวมนะคะ แล้วก็ค่อยใช้ครีมดึงออกมานะคะ ทุกคน อย่าไปซื้อราคาแพงเลยนะคะ นี่เราซื้อแพงกว่าเหล็กนี่ก็ถือว่าแพงนะคะนี่ นี่ความจริงซื้อราคาเหล็กก็พอนะคะ เหล็กอยู่สิบสองก็ซื้อสิบบาทก็พอค่ะ ทุกคน อืมเขาไม่ขายก็ช่างเขานะคะ อันนี้เป็นช่างพี่ช่างข้างบ้านเรานะคะ ต่อไปก็ต้องพูดแบบนี้ค่ะ กับเขา ว่า อืม นี่ยังไม่คำนวณนะคะดิฉันก็มองดูว่า ใช้เวลาในการแกะมากเลย จะได้เนียน ถ้าใครขยันแกะเราก็ไม่ว่ากันนะคะ ทุกคน แต่สำหรับเรานะคะ ดิฉันบอกพี่หลีแล้วนะคะ ว่าต่อไปไม่ให้ซื้อแล้วนะคะ
บางสิ่งบางอย่างก็เจอมาแก้ในเนี้ยไม่กลุ่มพอ
นั่นเลย
มันแก้ยากยังอ่ะ
ดิฉันก็ไม่เข้าใจสำหรับคนที่เขาซื้อราคาอลูมิเนียม
มันยังมันนอน
บางคนนะคะดิฉันรู้จักเขาอะเขาซื้อราคาอลูมิเนียมติดเหล็กแพงมาก ซื้อโลยี่สิบบาทซื้อ อื บางสิ่งบางอย่างมันก็ได้เนาะที่อลูมิเนียมมันเยอะๆเหมือนเหมือนหัวหมูอะพี่
อืม
เหมือนหัวหมูอะซื้อคุ้ม แต่แบบนี้ซื้อไม่ได้นะคะโลแพงๆ
อืมเราต้องเล่
อืมเพราะว่าน็อตมันเยอะกระจุกกระจิกมัน
รู้แล้วเดี๋ยว
พี่ลีแกะแล้วเรียบร้อยนะคะ
นั่นละเอียด
ทุกคน แกะให้ดูอันเดียวเนาะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาลอง อันนี้ก็ขยะค่ะ อันนี้คืออลูมิเนียมนะคะ พี่ลีแกะเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือเหล็ก อ่ะเดี๋ยวชั่งเหล็กก่อน อลูมิเนียม อลูมิเนียม
อันนี้ที่ต้องเรื่องติดนิดๆนี่นี่ต้องเรื่อง ไม่แก้ก็ไม่ปือก็ไม่ว่าอย่าง
อ่า ตรงนี้นะคะ หัวที่ยื่นออกมานี่เป็นทองเหลืองนะคะ ไม่แกะก็ไม่เป็นไรนะคะ ที่ร้านเขาก็ไม่ได้ว่านะคะ ทองเหลือง ทองเหลืองติดของแพงติดไปในของถูกไม่เป็นไรค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะมีทองเหลืองเห็นไหมคะเนี่ย นี่คือทองเหลืองนะคะ ทุกคน นี่ นะคะอลูมิเนียมได้ประมาณนี้ อันเนี้ย หัวน็อตตรงนี้ก็เป็นทองเหลืองนะคะ
ต้องเรื่องเลย
ไม่แกะก็ได้ค่ะ อ่ะที่เหลือเป็นเหล็กเอาพี่โยนขึ้นกิโลเลย เนี่ยค่ะ พี่ลีขอคิดค่าแกะสามสิบบาทนะคะ ทุกคน คิดสี่สิบเดี๋ยวจะแพงเกินนะคะ ทุกคน อ่าหกขีดนะคะ เหล็ก เหล็กได้หกขีดค่ะ เอาลงเลยพี่เหล็กหกขีด เหล็กไม่ถึงโลนะ ที่เหลือก็จะได้ทองเหลืองมานิดนึงนะคะ ทุกคนนี่อันนี้คือแผ่นทองเหลืองนะคะ ได้มาจากนี้ มันไม่ขึ้นขีดหรอกค่ะทุกคนเนี่ยมันไม่ขึ้นขีดนะคะ ทุกคน ไม่ขอ
จังไม่เนี่ยมัน
ไม่ อ่า ไม่ขอคิดนะคะ ขอชั่งเป็นอลูมิเนียมเลยเพราะมันไม่ขึ้นขีดอะทุกคนแค่นี้ ครึ่งขีดก็ไม่ถึงเที่ยค่ะ ต่อไปเป็นอลูมิเนียมนะคะ อลูมิเนียมค่ะ ทุกคน ทองเหลืองก็ใส่ไปในอลูมิเนียมแล้วนะคะ อลูมิเนียมได้ทั้งหมดหนึ่งโลเป๊ะเลยค่ะทุกคนหนึ่งโลหกขีดที่เหลือเป็นอะไรอะพี่เป็นขยะเหรอ เออเราชั่งเมื่อกี้ได้สองโล สองโลสองขีด แต่อันนี้เราชั่งทั้งหมดได้ อ่ะเหล็กหกขีดอลูมิเนียมหนึ่งโลเท่ากับโลหกขีดโลหกขีดเท่ากับหายไป หกขีดเลยนะคะทุกคนหายไปหกขีด หายไปหกขีดเลยพี่
มันเป็นลูกยางลูกไรบอก
หายไปเป็นอะไรคะเดี๋ยวมา มาบอกหน่อยหายเป็นอะไรพี่ ที่หายไปนะคะจะเป็นนี่ค่ะ เป็นลูกยางนะคะ
นี่ลูกยางที่เหลืองอันนั้นเลยครับ
อ่าติดทองเหลืองนิดหน่อยค่ะ
อันไหนลูกยางที่เหลือง
อืม เอาทิ้งถังขยะไปแล้วนะคะ นะคะเป็นลูกยางเป็นอะไรที่ติดนะคะทุกคน
นี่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 
อืม
นี่
เป็นหกขีดเลยเหรอ
กับมันมีอะไรเออในนี่โน้ต
นี่ค่ะ เป็น น็อตเป็นอะไรหายไปหกขีดนะคะทุกคนที่เป็นขยะ บางครั้งขยะอาจจะไม่ถึงหกขีดก็ได้นะคะมันเป็นขี้ฝุ่นเป็นอะไรด้วย ก็ได้ประมาณนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวไปดูคำนวณกันท้ายคลิปค่ะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้เป็นการคำนวณคร่าวๆนะคะทุกคนประมาณให้ดูเผื่อบางคนไม่รู้เนาะคนที่รู้แล้วก็ไม่ว่ากันนะคะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ